ใช่ไหมคะเหมือนกับว่าแบบเย็นแล้วแบบสดชื่นนะคะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ครูทัศน์นะคะ มีโอกาสดีนะคะ
หอม
ได้มาชมนะคะ
หอมหวาน ค่ะ
กิจกรรม เอ่อ
เชื่อค่ะอร่อยมากนะอยากให้ทุกคนได้ชิมนะคะนะคะเรียนเชิญที่บูธนะคะของเราได้เลย็นะคะ
อ่าพัฒนาการชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตอนนี้ก็
พูดนะครับ
อ่า แต่ละ แต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบล
แต่ละ
แต่ก็ให้ชิมด้วยนะคะ
แต่ละอำเภอนะคะก็
โอ้
มีการได้ประกวดนะคะ
เออ
ชุมชนดีเด่นแล้วก็ได้รับรางวัลกันมาดีเด่นกันมาก็มาโชว์ผลงานมานำเสนอระดับจังหวัดอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ต้องขอบคุณทีมงานน้องๆนะครับหลาน เออ ทีมงานเครื่องเสียงตากล้องพยอ
ซึ่งระดับอำเภอผ่านไปแล้วนะคะ
นี่นะครับ
แล้วก็ระดับจังหวัดตอนนี้นะคะก็กำลังมา
วันนี้ยกชุดยกชุดนะครับเราติดตั้งไปทั้งคืนแล้ว
นำเสนอนะคะเดี๋ยวมาดูแต่ละบูธกันนะคะ
เออ
ว่าเป็นอย่างไรค่ะ
มีมือไหมมีมือไหมเอามาเอาเนี่ยบุ๊กสุดท้ายแล้วแหละตรงนี้เนาะครับเสร็จเสร็จเสร็จได้มาครับ
ค่ะนี่เป็นบูธของชุมชน
พี่พยอมสวัสดีครับ
ตำบลตาเมียงค่ะเป็นของหนองคะนาหมู่ที่ห้านะคะ
เป็นบ้านต้นแบบ
ตอนนี้คณะกรรมการกำลัง
ที่ มากเลยโอ้โห
สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็นำเสนอผลงานนะคะ ของชุมชนตำบลตาเมียงอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
นำเสนอด้วยอ่ะพี่พยอมนำเสนอเลยนำเสนอเลยครับครับเชิญครับ
วันนี้เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงโคนะคะ วันนี้เอาเอาโคมาโชว์ไม่ได้ค่ะ ก็เลยเอาขนมมาแทนนะคะ
เอามาชูไม่ได้เอาขึ้นรถยาก
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ขนมวันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวสังขยาค่ะ จะมีใบเตยที่ปลูกเอง แล้วก็
ค่ะ
ดอกอัญชันค่ะ สีขาวจะเป็นกะทิค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้หน้าอัญชันก็หน้าสังขยาก็จะมีผสมทุเรียนค่ะ ตรงนี้ให้ชิมด้วยนะคะ ตรงนี้ขายชิ้นละสิบบาทค่ะ
ไม่อยากไม่อยากหยิบเลย
ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
หยิบเลย
ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ
รับตาไม่เห็น
รับตาเนาะ
แต่ละตำบลแต่ละก็จะเอา ของดีประจำตำบลนะคะ
เออ
มา
วันนี้ขนมที่ทำก็
นะคะนำเสนอนะคะนี่ชุมชนตำบลตะเมียงของเราก็ได้หนองคะนาหมู่ที่ห้านะคะ
ส่วนประกอบก็จะเป็นที่ปลูกเองตามบ้านนะคะ
มาเป็นตัวแทนนะคะ ในการนำเสนอ
พอเลย อิ่มพอดีครับ อิ่มเลยเดินเดินเดินทุกบูธอิ่มเลย สุดยอดทีเดียวนะครับ
หอมทุเรียนมากค่ะ
ส่วนที่เป็นเนื้อก็จะนวดผสมกันค่ะ ไอ้ที่แข็งก็จะ จะวางโชว์ข้างหน้า เป็นป่าชุมชนช่วยเหลือโรงเรียนนะคะไปสอนเด็กทำขนมค่ะค่ะ กศนด้วยค่ะ
นี่ค่ะ ของดีของชุมชนตำบลตาเมียงของหนองคันนาหมู่ที่ห้านะคะ
ฝึกงาน
มีอะไรบ้างนะคะใน อ่า บ้านหนองคันนานะคะ ชุมชนของเราพัฒนาขึ้นนะคะ มีตั้งแต่นี่มะพร้าวค่ะ พืชผัก
อ๋อยินดีค่ะ
พืชผักสวนครัวค่ะ ผลไม้นะคะ ที่ปลูกตามบ้านนี้ค่ะ ผลงานของทุเรียนของ อ่า ตำบลตะเมียงนะคะ ของเราได้ผลแล้วนะคะ
ถือว่า จบและอาชีพด้วยแล้วก็ได้นำเสนอในหลาย
ก็เป็นการแปรรูปจาก
ๆ ที่ด้วยนะคะเป็นชื่อเสียงของเราด้วยเนาะนะคะ
อ่า ผลผลิตนะคะ
จัดเต็มจริง
กล้วย
ๆ ค่ะ บอกเลย
มะพร้าวค่ะนี่
เดี๋ยวสุดท้ายท้ายสุดอยากให้ชื่อเสียงอย่างนะ
แบ่งแบ่งแบ่ง เออนั่นแหละ
เมื่อกี้ที่ฟังมาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่
ต้น
แรกเนาะ
ค่ะ
มีคำว่า
มันต้อง มี ของดีมันต้องมีมี
อ่า ปราสาทตาเมืองนะครับคือเป็นพื้นที่ติดกับ
นี่ทุเรียนสวนไหนนี่ ทุเรียนสวน ของอำเภอ
ชายแดนนะครับ ทั้งสองฝั่งสองประเทศนะครับทั้งพี่น้องกับกัมพูชา
กัมพูชา
อ๋อ
นะครับบ้านหนองนาจะเป็น
ของของของตะเมียงเรายังเนาะตอนนี้เป็นอ่าอ่าของ
เส้นทางที่ผ่านไปปราสาทตาเมือง
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเรา
นั่นแหละเอาได้ผลหรือยัง
ใช่ครับเป็นท่องเที่ยวของเรา คือว่าเป็นเส้นทางสายสายไหม
อ๋อเหรอ
สายไหม
โบราณนะครับ
อืม ไม่ทันงานมีค่ะมีแต่ไม่ทันงานแต่นี่ก็เอาของอ่าของบักไดเนาะมาโชว์ก่อน
ที่กลุ่มปราสาทตาเมืองตั้งขึ้นมาก็คือ การชื่อของปราสาทตาเมืองการตั้ง นะครับกิจกรรมพิธีกรรมเราประกอบด้วยกลุ่มปราสาทตาเมือง
อะค่ะ เดี๋ยวมาด
สามู สามหลัง
สามหลัก
นะครับครับประเพณีของตำบลเราก็จะมีเยี่ยมเยียนตาเมืองเดือนเมษา
นี่ค่ะผลผลิต นะคะ
เดือนเมษาเนาะ
ครับด้วยนะครับ
ทราบว่าจัดทุกทุกปี
ทุกปีครับจะจะเว้นช่วงโควิดประมาณปี หกสิบเอ็ด ถึงปี หกสิบสี่
ก็เป็น
ครับมาจัดปี หกสิบห้าล่าสุด
ครับครับ
นะครับกิจกรรมในชุมชนเรา
ผลงานของโรงเรียนบ้านหนองคะนาค่ะ
เริ่มมาตั้งแต่ปี
ที่อยู่ใน อ่าพื้นที่ของหนองคะนาหมู่ที่ห้านะคะก็มา
ห้าห้าห้าเจ็ดนะครับมาช่วงโควิด แล้วก็มีอุปสรรคนิดหนึ่งในการ
จัดนิทรรศการโชว์ผลงานด้วยค่ะ
จำหน่ายข้างนอกแต่สร้างความมั่นคงในชุมชน ช่วงโควิดเราไม่เป็นต้องไป ข้างนอกไม่ต้องไปซื้ออาหารข้างนอก เพราะว่าเรามีปลูกผักกินเองนะครับแล้วก็เลี้ยงสัตว์
ตอนนี้โชว์
ต่างๆในชุมชนในครัวเรือน
คะน้า
ท่านผู้ว่าในสองจังหวัดท่านไปเยี่ยม
<chuckles> คะน้าปลูกเองปลอดสารด้วย
ท่านชมเชยว่าเป็นหมู่บ้านที่ถ้ามีรถบัตร
ค่ะ
กินอิ่ม
นอนอุ่น
ค่ะ
นอนอุ่น
ทุนมี
นี่ก็จะเป็นบูธของ
ทุนมี
หนี้ลด
หนี้ลด
ของตำบลอะไรคะ
นำสู่ความมั่นคง
ตำบลในมดนี่แหละค่ะ
ตำบลแนงมุด
มั่งคั่ง
บ้านสายทอง
ยั่งยืน
ยั่งยืน
หมู่ที่สิบ
ต่อไป
ใช่ไหมคะเป็น
ต่อไป
ก็ขอกราบเรียนทุกท่านนะครับให้มาเยี่ยมพัฒนาได้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้ส่งเข้าประกวดเนาะ อ๋อนี่ค่ะเห็นไหมผลิตภัณฑ์ของ เอ่อ ตำบลแนงมุดค่ะ
สุดยอด
พนมดงรักผ่านไปนี่ของ
ช็อตสุดท้ายช็อตสุดท้าย
แนงมุดนะคะ เราจะเป็นตัวแทนแต่ละอำเภอเนาะที่มา
เรา นะครับน้องนีนหลังจากที่เราเดินดูเดินชมกิจกรรมที่มาจัดใน
ตัวแทนแต่ละหมู่บ้านในตำบลในมดค่ะที่มา
อ๋อค่ะ
วันนี้นะครับ
ตัวนี้คือ
เพื่อที่เราจะต้อนรับทางคณะกรรมการนะ
อันนี้คือเลมอนด่างค่ะ
อ้าวเหรอ
ครับที่จะมาคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด
นึกว่าชมส้มเช้ง <laughs> เป็นมะนาวใช่ไหมคะ
ในโซน ในโซนอีสานใต้
เป็นมะนาวด่าง
เหมือนมันมะนาว
สี่อำเภอ
ค่ะ
ด่างอุ้ยนี่ค่ะ
อ่ะในโซนจังหวัดสุรินทร์ภาคโซนใต้สี่อำเภอของเราก็คือพนมดงรักแนงมุดอ่าพนมดงรักกาบเชิง
โอ้มะนาวด่าง เพิ่งเห็นนะคะ นี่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  ปลูกในในชุมชนใช่ไหมคะ
บัวชื่นแล้วก็สังขะ
ปลูกที่บ้านเลยค่ะใน
ปลูกที่บ้านเลยค่ะ
วันนี้
จ้า
เจ้าของ
กว่า
ในสวนเลย
กอง
ยี่สิบ
ค่ะ
สวนเลยใช่ไหมคะ อู้
บูธกว่า
ค่ะ
โอ้ยแล้วมีต้นพันธุ์ขายไหมเนี่ย
ยี่สิบกิจกรรมที่เราจะได้เยี่ยมชมวันนี้ใช่ไหมครับ
มีกำลังกอมกิ่งอยู่ค่ะ
มี
ทุกคน
เหรอ
บอกเลยว่า
ตอนเอาใช่ไหมคะ
จัดเต็ม
ใช่
ตอน
มาก
ค่ะใช่
นี้มีอยู่ใช่ไหมคะ
จัดเต็มจริง
จ้า
วันนี้ได้เอามาไหมคะ
ๆร่วมแรงร่วมใจเป็นภาคีเครือข่าย
วันนี้ไม่ได้เอามาค่ะเอามาแต่
เอ๊ะบ้านสายทองอยู่ตรงไหนเนาะ
ที่ นะครับนี่ถ้า หมู่บ้านนะครับหมู่บ้านทุกที่ทุก
จะบอกว่ายังไงล่ะ
อ๋อบ้านสาทอง
พื้นที่ครับ
แล้วก็ไปข้าง
จ้า
โดยเฉพาะในเรื่อง
หลังไหม?
ไม่
ของ
ก่อนจะถึงบ้าน
อยู่ข้าง
เศรษฐกิจชุมชนเศรษฐกิจพื้นบ้าน
สายทองก่อนถึงจะมาถึงบ้านสายทอง
อ๋
ผักที่ปลูก
ในโรงเรียน
อบ้านสายทองก่อน แล้วก็บ้านสาทอง
เชื่อว่าเราเห็นแล้ววันนี้
จ้า มันจะเป็น
พี่
บ้านคุณแม่
โรงเรียน
น้องเรา
อะไรคะ?
เดินไปข้างหน้าได้เนาะนะครับ
คุณแม่สีดาค่ะ
คุณแม่สีดาค่ะ จะได้ตามไปนะคะ
อาจ้าจ้าจ้า
รายจ่ายในครัวเรือน
<chuckles> สนใจอะไรที่แปลก ๆ แล้วไปได้พันธุ์มาจากไหน?
พันมาจากเขตจอมทองกรุงเทพค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสองก็
โอ้จอมทองกรุงเทพนะคะ
มาไกลค่ะ
ขอบคุณพี่น้องนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อ่าเลมอน
บ่ายโมงครึ่ง
เลมอนด่าง
เราเจอกันเนาะขอบคุณ
เลมอนด่างนี
จ้านี่คือั
มากคร บ
่
ด่างชัดๆเลยมีใบด้วย
โอ้นี่ ๆๆ
อ่า
ๆ ๆ ๆค่ะ นี่ใบก็ด่างค่ะ
จ้า
โอ๊ยถ้าเวลาเราเรียก อื้อฮือ ใบเหมือนกับต้นอะไรเนาะ ที่เรา <chuckles> มันไม่ใช่เนาะ โอ้ ๆ ๆ ๆ รสชาตินี่ แล้วนี่เป็นน้ำอะไรคะนี่?
ไอ้น้ำตัวสีเข้มๆนี่คือ น้ำมะนาวโห
อ๋อ น้ำมะนาวโห่
จ้า ก็คือทำมาจากจากผลไม้ตัวนี้ที่ออกตาม
อ๋อเป็นไวน์ใช่ไหมคะ?
จากฤดูกาลแต่ถ้าเป็นตัวสีใสๆอันนี้มะขามป้อม
อ๋อ อ๋อ
จริงแล้วจะมีพวกอ่าลูกว่าแต่ไม่ได้เอามา
โอ้โฮ
เราจะทำตามฤดูกาลที่ผลไม้ออกค่ะ
อืม แล้วนี่คือ
อันนี้น้ำอยู่ข้างในเดียวกันเลย
อ๋อ แต่เป็นไวน์ใช่ไหมคะ?
จ้า ใช่ค่ะใช่
ไวน์ของ เป็นของชุมชนเลยใช่ไหมเนี่ย?
อ่าเป็นของชุมชนก็ได้เป็นของอ่าในหมู่บ้านเลยก็ได้ เพราะว่าผลิตที่เดียวกันกับ
ในหมู่บ้าน
บ้านนี้ค่ะ
อ๋อ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวรสชาติเดี๋ยวจะมาชิม
จ้า
เดี๋ยวจะมาชิมนี่ค่ะ ไวน์จาก อ่า มะนาวโห่ค่ะ
ค่ะ
มาสรรพคุณมากมายเลยนะคะ นี่ ผลงานนะคะ โอ้ โอ้ พุ่มสวยเลยนี่นะคะ นี่ ๆ ๆ ผลงานนะคะ ชุม ของชุมชน อ่า ตำบลแนงมุดนะคะ นี่ อืม ค่ะ ตอนนี้กำลังชิมกันใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้กำลังชิมกันใหญ่เลย <laughs> อยากถ่ายยูทูบของดีของ อ่า จังหวัดสุรินทร์เราเนาะ อ่า นี่เป็น ส สกร. ก็คือ
ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกาบเชิงครับ
อ๋อ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกาบเชิงค่ะ นี่ ส่งเสริมการเรียนรู้ในการทำแซนด์วิชโบราณค่ะ นี่ทำอย่างไรดูสิคะ
เราเอาแบบไม่หวานมาก ถ้าอยากได้ไส้ทะลัก
อา ๆตัวนี้คือแยมของอะไรคะ เป็น
น้ำสลัดโบราณทำเองค่ะ
นน้ำสลัดทำจากอะไรคะ?
เออมันจะมีสูตรให้ค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถหยิบไป
อ๋อ อ้อ ๆ ๆ มีสูตรค่ะ อ่า แจงนิดหน่อยได้ไหมคะว่าคืออะไร?
อ่าคือการ
นี่ นี่ที่ผสม ส่วนผสมของอะไรบ้าง?
ก็จะมีไข่แดงค่ะ ไข่แดง
อ๋อ
มีมายองเนส น้ำมันนำข้าวนะคะ
อ๋อ ท โอ้ เอ่อ ขออนุญาตขอเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่
ส่ง
แล้วก็พริกไทยดำ
แซนด์วิช สูตร
พริกไทยดำใส่เพื่อไม่ให้ไม่ให้เลี่ยนนะคะตัด
อ๋อ ค่ะ นี่ ๆ ๆ กำลังชิมกัน อร่อยไหมคะคนชิม?
อร่อยค่ะ อร่อยมาก
อร่อย อร่อย confirm ความอร่อย โอ้โฮ สุดยอดเลยใช่ไหมคะ นี่ แซนด์วิชโบราณของศูนย์การเรียนรู้อำเภอกาบเชิงค่ะ ค่ะ เอาไป หมู่บ้านวังทอง หมู่บ้านวังทองของ หมู่สิบห้าของที่ไหนคะ ของแนงมุดอ่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะนี่ นี่เสื่อกกทอเองใช่ไหมคะที่ในหมู่ชุมชน อ่าของบ้านประดู่ด้วยหมู่ที่แปดนี่กระเป๋าจาก อ่านี่กระเป๋าสวยๆเลยค่ะทำจากอะไรเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเส้นอะไรคะนี่ เส้นพลาสติกค่ะนี่ราคานี่ค่ะสองร้อยเก้าสิบอย่างสวยเลยนะคะนี่นี่เป็นฝีมือของคนในชุมชนเราค่ะนี่ตอนนี้ร้อยยี่สิบบาทใช้จน ใช้จนลืมก็ไม่พังเนาะโอ้นี่นะคะแต่ละชุมชนเอาอ่ามา มา ใช้มาทำให้เกิดรายได้ในชุมชนเนาะค่ะตัวนี้ของนิคมสองหมู่เก้าก็แนงมุดเหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้ของกลุ่มของแนงมุดทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่า ตัวนี้อ่านี่ เศรษฐกิจพอเพียง เนี่ย เอามาขายใช่ไหมคะนี่ ต้นเท่าไหร่คะนี่ ต้นละร้อยห้าสิบ พันธุ์อะไรคะ หมอนทอง ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้อุดหนุน
ปลูกไปนานๆก็อาจจะเป็นหมอนคางของผม
อ้าวแบบไหนนี่ <laughs> ค่ะนี่ก็จะเป็นของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแนงมุดใช่ไหมคะเป็น ยาที่ใช้ในการเกษตรใช่ไหมคะ นะคะนี่บ้านของน้ำซับค่ะ นี่ผลผลิตตอนนี้เป็นบ้านแนงมุดหมู่ที่หนึ่งเลยค่ะ อ๋อจริงนี่ พืชผักเหล่านี้ปลูกปลอดสารเคมีใช่ไหมคะอ๋อเนี่ยเป็นพืชผักอินทรีย์ค่ะปลอดสารเคมีนี่มีทุกอย่างเลยค่ะมีตั้งแต่พริกมะนาวมะเขือนะคะ ฟักทองบวบโอ้ นี่ถั่วค่ะสวยๆเลยค่ะนี่ อืมนี่อ่าเป็นเรียกว่าหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนาะอ๋อค่ะขอบคุณมากเลยค่ะนี่นี่นี่ โอ้ นี่ค่ะ อ๋อนี่นะ <laughs> อ่ามาอุดนี่อ่าประธานของของเอ่อพนมดงรักของอ่าหนองคะนาหมู่ที่ห้ามา ช่วยสนับสนุนน้ำเต้าจะเอาไปทำอะไรคะนี่ เอาไปปลูกอ๋อมีเมล็ดอยู่ข้างใน นะคะนี่ตัวนี้ใช่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่ คนละพันคนละพัน อ๋อค่ะค่ะค่ะ โอ้นะคะอืม นี่นะคะเป็นของทหารพันธุ์ดีทั้งนั้นเลยของนี่เป็นโซนของแนงมุดนะคะเป็นของตำบลแนงมุดโอ้นี่นี่ค่ะสวยมากเลยนี่ สวย ๆ ๆ นี่ผลผลิตของ อ่า ชุมชนใน อ่า ตำบลแนงมุด แล้วก็กาบเชิงเนาะ <chuckles> ของหมู่ สี่ ใช่ไหมคะ นี่นะคะ นี่กะบักข้อค่ะ
ชิมได้ค่ะ ชิมได้
เปรี้ยว <laughs> เห็นแล้วก็เปรี้ยวแล้วค่ะ
เดี๋ยว
นี่ผลผลิต อ่า ของนี่ก็เป็นของในชุมชนใช่ไหมคะ
จ้า
นี่ลูกใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ อืม เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสภานักเรียนนะคะ ของโรงเรียนนิคมปราสาทสองค่ะ อ่า ก็เป็นการมานำเสนอนะคะ อ่า สภากิจกรรมสภานักเรียนระดับเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ในการแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียน ปหนึ่ง ถึงมสาม นะคะ ในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ นะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ก็มานำโชว์นะคะ ผลงานนี้ด้วย นี่ค่ะ นี่เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจักสานบ้านจาน ตำบลบ้านจาน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์มาไกลเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาค่ะ ถ่าย YouTube ลง YouTube จะได้นำเสนอสิ่งดีๆให้ อ่า ที่อื่นเขาได้เห็นบ้าง นี่กำลังทำอะไรกันคะ
กำลังสานค่ะเริ่มต้นค่ะ
เริ่มต้น เริ่มต้น เริ่มต้นจะทำอะไรคะนี่
สานก้นค่ะสานก้น
อ่า นี่คนเก่ง คุณยายชื่ออะไรคะ
เอื้อยวีเลิศค่ะ
เอื้อย
ค่ะ
ทวีเลิศนะคะ
ค่ะ
อยู่สังขะค่ะนี่ เริ่มต้นก้นกระเป๋าใช่ไหมคะนี่
ค่ะก้นกระเป๋า
ใช้ อ่า วัสดุคือต้นอะไรคะ
อันนี้ไหล
คะ
ไหลค่ะ
ต้นไหลค่ะ
กก ต้นไหล
อ่า ต้นไหลปลูกเองใช่ไหมคะ
อันนี้เขาเรียกว่าเตยน้ำ
อืม เตยน้ำโอ้
ค่ะ
อืมอืมอืม
เส้นนี้ทำไว้สาน
อ๋อ
ไว้สานเตยน้ำอันนี้
อืม อ๋อเป็น
กก
เขาเรียกว่าเส้นยืนไหม
กกพระรา กกพระราชินี
อ๋อเหรอ
เขาเรียกว่าต้นไหลต้นกก
อ๋อ กกพระราชินี ต้นไหล
ค่ะ
แล้วก็เตยหนาม
เต้ยน้ำค่ะนี่ต้นมัน้
โอ นี่ค่ะ นี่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 ค่ะ ตอนนี้เตยหนามนี่ค่ะ ใช้เป็นตัวเส้น เส้น เส้นพันใช่ไหมคะ นี่นะคะ นี่เตยหนามนี่ที่เอามาทำเป็นเนี่ย อ่า ตัวนี้เป็นตัว ตัวนี้กก ค่ะ กกเนาะ หรือว่าเรียกว่าต้นไหลเนาะ นี่ค่ะ นี่โชว์ตัวอย่างเลยค่ะ นี่ นี่ผลงาน นี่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 ค่ะ โอ้ สวยมากนะคะ นี่ผลงานนะคะ สวยมาก นี่ กลุ่มที่ทำนะคะ มีแต่สาวน้อยทั้งนั้นเลย <laughs> ถ่ายทอดให้ลูกหลานหรือยังนี่
ยัง
นั่น ต้องถ่ายทอดให้ลูกหลาน มีแต่สาวน้อยๆเนี่ยนี่นี่นะ <laughs> สาวน้อย สาวน้อย
ยังเลยไม่
มันไม่มีเวลาเลยมีแต่เวลาเรียน
นี่ค่ะ นี่ เออเขามีเวลาเรียนเนาะยังมีเวลาอ่าคุณยายก็ต้องพยายามถ่ายทอดนะคะ
ค่ะ
เนี่ยของดีของสุรินทร์เราของอำเภอสังขะนะคะตำบลบ้านจานนะคะเป็นภูมิปัญญานะคะสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะนี่ค่ะแต่ละคนนี่มีลวดมีลายด้วยนะคะนี่นี่ตัวที่เป็นเส้นรัดคือต้นต้นต้นเตยหนามใช่ไหมคะ
อันนี้เตยน้ำ
อ่าเป็นตัวเป็นตัวรัดหรือเป็นเส้นยืนนุนุพูดถูกไหม
เส้นเส้นยืนเป็น
เส้นยืนคือเตยหนามตัวตัวที่เราทอค่ะคือ
เต้ยน้ำ
เตยอ๋อ
อันนี้ตัวยืนเนี่ยเป็นเต้ย
อ๋อเป็นตัวยืนเส้นยืนคือต้นไหลโอเคค่ะเส้นยืนคืออ่า
ต้นไหล
ต้นไหลนะคะตัวที่เป็นสารตัวลายก็คือเตยหนามซึ่งมีจะนุ่มกว่ากันนะคะเส้นนี้จะนุ่มนี่นี่เส้นนี้จะนุ่มเลยค่ะนี่นี่นี่นุ่มนุ่มนุ่มแต่ตัวนี้จะแข็งนะคะนี่ตัวยืนนี่โอ้แต่ละคนลายไม่เหมือนกันเลยนะคะนั่นน่ะโอ้สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> ดูค่ะหนึ่งแต่ละคนสาวน้อยสวยๆทั้งนั้นเลยนี่นะสุดยอดสุดยอดสุดยอด อ๋อแต่นั้นทำหมวกอืมเดี๋ยวเราจะดูผลงานนี่ค่ะนี่นี่เส้นยืนค่ะนี่นี่นี่คือต้นต้นไหลนะคะหรือกกนะคะเส้นตัวสารนี่คือเขาใช้อ่าเตยหนามค่ะนี่นะคะทนนะคะสวยด้วยนะคะนี่ตะกร้ามาดูสิคะใบหนึ่งราคาเท่าไหร่นี่ตัวนี้สามร้อยค่ะนี่ใบเล็กใบใหญ่อู้ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ค่ะตัวนี้สองร้อยหกสิบเก้าบาทโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี่ค่ะนี่ค่ะนี่หมวกค่ะ
เป็นธรรมชาติเนาะ
นี่นี่นี่หมวกค่ะนี่กำลังคนทำหมวกอยู่ใบเท่าไหร่คะนั่น
ไป สองร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
สองร้อยห้าสิบเก้าสวยไหมเนี่ย
สวยสวยค่ะ
<laughs>
เอออย่างนั้น
นี่ค่ะ
เมื่อกี้นะคะ
ค่ะเพราะว่าใส่ไม่ได้เพราะว่าใส่ตะกร้ออยู่ข้างหลังเลยนี่นี่สวยสวยค่ะ
ยายซื้อสักใบซื้อสัก
นี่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 ค่ะ
อันนี้ขายเส้นละเท่าไหร่คะ
หมวกตะกร้านะคะราคาไม่แพงนะคะ <laughs> นี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยอืมอืมใบสวยเนี่ยดูสิคะนี่ตอนนี้ราคาสองร้อยยี่สิบเก้าบาทแค่นั้นเองนี่ อืม กระเป๋าใบหนึ่งใช้เวลานานไหมคะ
นานครับสำหรับสำหรับยายนะ
นานใช่ไหมคะ กี่วัน
ค่ะ
คะ
ประมาณสามวันได้
อ๋อ สามวันได้หนึ่งใบ ก็ดูสิราคาไม่ได้แพงเลยนะคะ ถ้าตีค่าแรงวันละ สามร้อยนี่ สามวันก็เก้าร้อย
วันละห้าสิบ
จะบ้า อ๋อ ค่ะค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอด
เป็นอาชีพ
แต่อย่าลืมถ่ายทอดให้ลูกหลานด้วย เอาไปเอาไปสอนในโรงเรียนเลย นี่ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ เนี่ยบรรยากาศนะคะ นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นโคกหนองนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ของอำเภอกาบเชิงนะคะ นี่ ก็จะมาโชว์ผลงาน นี่ค่ะ นี่ ตัวนี้อะไรคะ ข่ายอด อ่า ยอด อ่า ข่าค่ะ ข่า นี่กล้วยทั้งนี้เลย <laughs> นี่ ตอนนี้ก็จะเป็น อ่า ลูกต้นยางนาค่ะ ถั่วพู พริกนะคะ นี่ มะนาวอะไรเบ้อเร่อเบ้อร่านะคะ นี่ โอ้ ส้มโอ ทำไมลูกใหญ่จัง ส้มโอ กาบเชิงนะคะนี่ สวยมาก สวยมากนี่ค่ะ นี่ ดูเอานะคะ ผลผลิตของชุมชนเข้มแข็งของเรานะคะ มีมากมายเลย นี่ค่ะ ชุมชนตำบลตำเมียงก็มานะคะ นี่ท่านผู้ใหญ่บุญเลี้ยง แล้วก็ท่านผู้ช่วยชุลีพรของตำเมียง นี่ตำเมียงหมู่สิบสองค่ะ ตอนนี้กำลังถ่าย YouTube งานอยู่ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ มาดูบูธนี้ค่ะ เป็นของชุมชนที่ไหนคะ
แปด
หมู่
แปดบ้านประดูหมู่แปดค่ะแน่
บ้านประดูหมู่แปดแนงมุดค่ะ ทำอะไรบ้างเอ
ม่ีหมูกระจกแล้วก็น้ำพริกแคบหมูนะคะ
ย อ่า หมูกระจก น้ำพริกแค่หมู
แล้วก็มีแคบหมูแคบแคบหนังมันนะคะจ้ะ
อ๋อค่ะ
มีน้ำพริกหลายอย่างแต่นี่มามาแค่นี้ก่อนออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อน <laughs> มาโชว์ก่อนค่ะ
อ๋อมาโชว์ก่อนเนาะนี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านเรานะคะ ขายถุงเท่าไหร่คะนี่
ห้าสิบบาทจ้า
ถุงห้าสิบบาท มีสแกนเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจมาเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะแล้วก็มีอ๋อ นี่ ทำจากอะไรคะ ตัวนี้ทำจากกกบ่ อ๋อ นี่กระเป๋านะคะ จากกกนะคะนี่ โอ้ นี่ก็ฝีมือการถักค่ะนี่ ดู หนูคนถักค่ะ <laughs> โอ้ นี่หมวกค่ะ โอ้ สวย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  อืม อ๋อ นิคมสองใช่ไหมคะ อ๋อ ทางนู้นหมู่แปด ทางนี้ล่ะคะ หมู่ไหนคะนี่ พัฒนาสตรีตำบลแนงมุด
ค่ะ
โอ้ มาดูผ้าไหมตำบลแนงมุดค่ะ สวยๆเลยนะคะ เขาเรียกว่ากี่สกอ อ่า กี่ตะกอคะนี่
อันนี้งานสามตะกอห้าตะกอ
งานสามตะกอ
อันนี้ห้าตะกอค่ะ
อ่า ตะกอ คำว่าตะกอคืออะไรเอ่ย
คำว่าตะกอคืออะไรเอ่ยใช่ไหม
<chuckles> อ่า เป็นเส้นยืน เป็นตัว เขานับตัวไหนที่ว่าเป็นตะกอตะกอ ตัวฟืมเหรอ
ตัวทอค่ะ
ตัวทอคือเส้นใช่ไหมคะ
ตัวตัวที่มันเป็นเส้นยาวอะค่ะ
เส้นยาวเส้นยืนใช้
เส้นหลัก
เส้นหลักถ้าห้าเส้นก็คือห้าตะกอ
ค่ะ
หกเส้นก็หกตะกอ
ค่ะ
ก็คือถ้าสอง สอง สองเส้นก็สองตะกอ มันจะความมันมันจะบางหนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆตามเส้นไหมยืนเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตามตามเส้นไหมค่ะ
นี่ค่ะ บางคนสงสัยว่าตะกอมันคืออะไรนะคะ อ่า อย่างเงี้ยลายสวยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตัวนี้กี่ตะกอคะ
ห้าค่ะ
ห้าตะกอ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สองพันแปดถึงสาม
สองพันแปด อืม สวยนะคะ นี่ สองพันแปด ไม่แพงเลยค่ะ นี่ตัวนี้สวยค่ะ สี สีนี้กี่ตะกอคะ
อันนี้สี่ตะกอเนี่ยเนี่ยสามนะคู่นี้จะสามตะกอ
สามตะกอราคาอยู่ที่
พันแปดเก้าสิบค่ะตัวนี้ค่ะ
พันแปดเก้าสิบค่ะ ถ้าเกิดว่า อ๋อ ไม่มีเบอร์โทรเนาะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วสนใจนะคะ
เบอร์โทรเหรอคะ
อ่า เบอร์โทร ถ้าเกิดว่าสนใจ
เบอร์โทร
อ่า ผลิตภัณฑ์ของ
เก้าเจ็ด
เท่าไหร่คะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามสาม
สามสาม
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
ศูนย์สองสามค่ะ
ศูนย์สองสาม นี่คือเป็นตัวแทนของ
ของสตรีค่ะ
สัตว์กลุ่มสตรีของ
บ้าน
อ่า ตำบลแนงมุดนะคะนี่ ถ้าใครเห็นแล้วสนใจโทรมาได้เลยนะคะ ยอมยินดีส่งเนาะอ่ารับรองนะคะ
ค่ะค่ะส่งค่ะ
ไม่ ไม่หลอกตาตรงอ่า
ไม่หลอกตา
ตรงปกนี่คือ confirm เลยนะคะ นี่กลุ่มสตรีของเราค่ะ นี่สวยๆนี่ สวยมากค่ะ อ่า ยิ่งใส่กับสีเหลืองค่ะ มันสวย สวยจริง <chuckles> นี่ค่ะ โอ้ สวยๆค่ะ สวยๆ อืม โชคดีจังได้มาเจอของดีตำบลนี้ อู้ นี่เขาเรียกว่าลายอะไรคะนี่ เขาเรียกว่าลายอะไรนี่
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
น่าจะลายเขาเรียกว่าภาษาเขมรอะ
ว่า
อะไรอะลายโรกใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยค่ะ
<chuckles> อืม นี่เห็นไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้แล้วก็อันเนี้ย
ลวดลาย อืม เป็นลายโบราณเลยเนาะ
ค่ะลายโบราณค่ะ
ลายโบราณเลยนะคะนี่ของชุม ของตำ ไอของสุรินทร์เรานะคะ
นี่ดอกของ
ถิ่นอีสานใต้นี่ ต้นแบบผ้าไหมเลยแหละค่ะนี่ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ มาดูนี่เป็นกิจกรรมของอบต.แนงมุดใช่ไหมคะ ของ
อันนี้เป็นกลุ่มตลาดนัดสีเขียวค่ะ
กลุ่มตลาดนัดสีเขียวของตำบลแนงมุดใช่ไหมคะ
ใน
อ๋อ
ได้ได้ยัง
นี่ค่ะ นี่
ไม่มีตังค์ซื้อของมีแต่น้ำตา
ผลิตภัณฑ์ที่นั่นก็มีขนมค่ะ นี่ขนม
เส้นทุกร้าน
นี่ข้าวต้มมัดใบมะพร้าวของ เอ่อ ของอีสานใต้เราเลยแหละค่ะนี่ อืมค่ะ
ของตลาดเขียวอบตแดงมุดค่ะ
เออ อบ อ่า ตลาดเขียว อบต.แนงมุดนะคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ จาก <chuckles> เนี่ยสามารถแวะอุดหนุนได้อยู่หน้าอบต.เลยเนาะอืม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ นี่ก็ นี่ โชว์ผลผลิตนะคะ ที่ปลูกในชุมชนนะ นี่ค่ะ ปลอดสารเคมีทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ นี่ พืชผักมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ
พยานหลักฐานนะคะเก็บนี้
นี่ผลไม้ คือปลูกในชุมชนทั้งนั้นเลย
จ้า
หน่อไม้ก็จะเป็น
หน่อไม้สดค่ะ
สวัสดีค่ะ
พร้อมทานค่ะ
มีหน่อ
หน่อไม้จิ้ม
อ๋อนี่หน่อไม้
มีหน่อไม้ดองอันนี้ต้มจิ้มน้ำพริกอันนี้ต้มสำหรับแกง
อา อา
อันนี้สำหรับเก็บไว้กินเวลา
หมดเวลา
นานๆค่ะหมด
ค่ะทำ
เวลา
หน้า
เองใช่ไหมคะ?
อ่า อันนี้คือเก็บไว้ได้นานค่ะ
ปลูกเองหรือเปล่าคะที่อ๋อนี่ปลูกเองนะคะ
เอง ค่ะ
ชุมชนของแนงมุดค่ะ ติดอยู่แนวชายขอบนะคะ พื้นที่เยอะมากนะคะ แล้วก็ปลูกพืชพันธุ์เยอะแยะมากมายนะคะ นี
มีมะม่วงกวนค่ะ
่
ตามฤดูกาลจ้า
อ๋อมะม่วงกวนตามฤดูกาลนี่แพ็กใส่
ค่ะใช้อบ
อุ๊ย น่ารักเลย
จ้า
นี
จ้าก็มีค่ะ
่
มีจะบก
มีแพ็กเกจ
จ้ามีแพ็กเกจจ้า
อืม อืม นี่นะคะ
จ้าของทานพื้นบ้าน
อืม ดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ อ่า ไร่นาของเราก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี
มีแก่งเปิดด้วยนะคะแกงเปิดหน่อไม้ค่ะตรงตรงนี้แกงเปิด้ใส่เห็ดขมตามฤดูกาล้ค่ะ
อือฮึ โอ โอ นี่ มีแพ็กเกจใส่เห็ด
จ้า สวยงามค่ะ
อ่าสวยงาม สุดยอด
กระปุกกระปุกใช้ไอ้นั่นได้ค่ะ
ๆ ๆอื มค่ะ
ไมโครเวฟได้
ใช่ โอ้ เยี่ยมมากเลยนะคะ
เพื่อสุขภาพของ
แล้วก็ แล้วเรา
ลูกค้า
ถ้าเกิดว่าเขาสนใจอะไรมาดูงานดูอะไร เรามี มี มีจุด
อ๋อตลาดนัดสีเขียวเนี่ยค่ะทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสค่ะ
อ่า อ๋อตลาดนัดสีเขียวเลย อ่า จันทร์ พฤหัส ถ้าใครผ่านเส้นนะคะ เอ่อ หินโคน
เข้าไปในเพจก็ได้นะคะ
หินโคนตาเมียงที่จะ อ่า ขึ้นจากอันเนี้ยไปแถว อ่า ภาคตะวันออกนะคะ สามารถแวะได้นะคะ นี่ ตลาดเขียวของแนงมุดค่ะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ ติดถนนเลยนะคะ นี่ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ผลไม้ต่างๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข้าว ไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมมะลินะคะ นี่ โอ้ นี่ผ้าไหมสวยๆเลยค่ะนี่ อืม ค่ะ นี่ วันนี้ก็นำชมนะคะ กิจกรรม ของชุมชนนะคะ อืม ค่ะ นี่ก็จะเป็นเม็ดปอเทืองนะคะ ถั่วฟ้าพวกนี้เอาไว้สำหรับเอ่อหว่านเพื่อปรับปรุงดินค่ะ เวลาช่วงเสร็จจากหน้านานะคะ นี่ค่ะ ดูผลผลิตสิคะ นี่มีต้นทุเรียนขายด้วย โคกหนองนาเนี่ยค่ะนี่ผลผลิตของโคกหนองนาโมเดล ของศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนสุรินทร์ค่ะนี่ โอ้ ค่ะนี่คือชื่องานตำบลแนงมุดกาบเชิงยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดนะคะเป็นการแต่ละกลุ่มแต่ละ บูธนะคะก็คือชุมชนดีเด่นนะคะที่ได้ ประกวดไปในระดับอำเภอแล้วนะคะก็มาประกวดตอนนี้คือระดับจังหวัดค่ะนะคะซึ่งแต่ละอำเภอก็จะได้ ผ่านการประกวดการ จากคณะกรรมการในอีกระดับอำเภอส่วนหนึ่งนะคะทีนี้ก็จากระดับ อำเภอก็จะมาสู่ระดับจังหวัดซึ่งวันนี้เป็นวันนะคะที่คณะกรรมการจะได้มาตัดสินว่าใครจะเป็นชุมชนนะคะ มีกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มานำเสนอให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ การ คัดเลือกกิจกรรมนะคะพูดง่ายๆก็คือการนำมาประกวดนั่นเองนะคะ กิจกรรมดีเด่นของ ระดับจังหวัดสุรินทร์เลยค่ะนะคะเอาแต่ละ หมู่บ้านของแต่ละอำเภอที่เข้าประกวดแล้วได้ชนะระดับอำเภอนะคะเข้ามาประกวดระดับจังหวัดกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ